โนบิตะ อะไร อะไรยาย speed เหรอ ยายก็วิ่งตามแล้วแน่ๆเลยผมว่า ใครอ่ะ อ๋อ ไอพี่สาวเมื่อกี้นี่เอง <laughs> ลงรถกู กูไม่ชอบเลย ไอ้สัส <laughs> เอามาโอเค งั้นก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เกมผีโปรเจกต์ไทยแบบนี้ เราจะพลาดกันได้ยังไงนะ เออ ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผม กับเกม Night Drive คืนหลอนซ่อนทางแหมวันนี้เราก็จะมาเป็นนักซิ่งในตอนกลางคืนนะครับ เราจะขับรถกลับบ้าน แล้วก็ <laughs> ยายแกไม่วิ่งตามเลย ไม่มีอะไรมาก ก็กดกันไปเลยดีกว่า ลุย อุ้ยมี cutscene ด้วยอ่ะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ากลางคืนนี้มันจะเป็นคืนที่นานที่สุดของฉัน มันใกล้จะเที่ยงคืนแล้วแหละ ฉันตกอยู่ในวงเวียนตอนกลางคืน วนไปวนมา ขับเป็นชั่วโมงชั่วโมง loop ไป loop มาทำยังไงดี จะฉันฉันจะรอดจากที่นี่ไปไหม ถ้าฉันถ้าเกิดว่าฉันขับไปเรื่อยๆ จนถึงตอนเช้าแล้วก็ ฉันรู้ว่าฉันรอดแน่นอน เชี่ย <laughs> เอาเว้ย โอ้โห sensitive ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย <laughs> ถ้าหันรถหักหักเลี้ยวนี่ ไม่ตกเหวไปเลยเหรอ เปิดรีเดียวได้ โอเค เฮ้ย มีเพลงด้วย
ยามค่ำคืนมืดมืด
เฮ้ย
อากาศหนาวเหน็บ
เอาว่ะ ปิดก่อน โอเค ผมว่าเริ่มแล้ว ไป ซัดเลย มาแล้วเพลง
ยามค่ำคืนมืดมืด
ยาม ค่ำคืนมืด
อากาศหนาวเหน็บ
เฮ้
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
อือหือ
แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัว
yeah
มันมีอะไรแฝงแฝ
วู้
งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทา
ฮึ อย่าเคีย
ง เจอ
ร้อนซ่อนทาง
อะไร แปลกกลัว หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาสารเจ้าพวงมาลัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 อะไรอ่ะ
ขอ ปลอดภัยจะ
ว้ายช้างป่า น้อง เฮ้ย เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่ด้วย What กำลังซอยซอยจุอยู่เลย เดี๋ยวพี่ เออพี่ครับ พี่พอจะรู้รู้รู้ทางไหมครับ พอดีว่าผมหลงตรงนี้มาแบบหลาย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 ชั่วโมงแล้วอะคือผมหาทางออกไม่เจอนะครับ พี่พี่พอจะรู้ทางไปทางออกไหมครับเนี่ย ผมหลงมาแล้วเนี่ย ผมต้องรีบกลับบ้านเลยพี่ ผมเพิ่งทำงานเสร็จเนี่ย ดึกมากแล้วพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปทำงานเช้าอีกอะใส่โจ๊ะสดๆไหลแซ่บเออพี่ครับ คือได้ยินไหมครับเนี่ย พี่ได้ยินไหม ผมถามพี่อยู่เนี่ย อร่อย อร่อยจริงๆไม่เคยแดกซอยโจ๊ะอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เรื่องของมึงอะไอ้สัสถามทางแม่งไม่ตอบกูเลยเวนเปิดเพลงต่อ let's go เอ้าทำไมเพลงเปลี่ยนอะตึ้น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 แม่เย็บไอ้เฮียอะไร อะไร อะไรใคร อะไรอ๋อไอ้เหี้ยมันกำลังพังรถมันพังรถมันพังรถอ้าอย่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 าพี่พี่อย่าชนอย่าชนพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันอันตรายมันอันตรายมันอันตรายพี่พี่รู้เปล่ามันอันตรายมากเลยนะ you know you know มันอันตรายมันอันตรายไอ้สัตว์กูบอกอันตรายเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยโอ้มามึงมามึงมาฮะคิดว่าจะแข่งเชี่ยกูนี่นักแข่งรถเต้าหู้มึงรู้เปล่าแม่งเล่นอะไรอันตรายอะไรตามอีกอะตามอีกอะอ๋อเออเออเออนี่นี่นี่ชนตุดเลยชนตุดเลยมาดิอุ้ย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 อืมไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดรถเรียกได้ว่าไม่หยุดแม่งมากันสองตัว <laughs> เออโอ้โหกูรถคว่ำเลยฮะเป็นป้ายวัดเนาะเป็นป้ายทุเรียนมวยใจระวังช้างป่าโอเค ทุกอย่างยังเป็นปกติเอ้ยขอโทษครับ Southside motherfucker Let's go อุ๊ย มีสารด้วยนะ ถอยมาตีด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 ชีอืมทำมาได้ดีเลยนะเนี่ย เกมก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยตีสองละโอเค เราต้องอยู่ถึงเจ็ดโมงเช้านะไปสบายมาก
อะไร
โอ้เราดีฟสวยมากนี่นี่นี่
อาบแดด กลัวจนแทบจะจอดรถหยุดปากกา
อืม ผมชื่อชื่อเล่นผมชื่อว่าโตเลโต พี่โอเคไหม เออ <coughs> เพื่อนพี่หายไปไหน ทำไมไม่นั่งดีๆพี่ โอ้โห เขาบอกว่าง่วงจอดพัก นอนดีๆไม่ชอบชอบนอนท่าพิสดาร อืม อย่าทำตัวอย่างนี้ดิ อย่าทำตัวดื้อดิพี่ นอนดีๆนอนอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตื่นมาอีกทีนี่บอกได้เลยนะว่าเจ็บปวดร่างกายนะพี่ทำตัวพี่เองนะผมเตือนแล้วนะ เออนอนดีๆเข้าใจไหมอย่านอนท่านี้ แม่เดี๋ยวเลือดไหลสมองตายห่าทำไงเนี่ยโอ้ ไปไปต่อ ยามค่ำคืนเหน็บเหนือ อากาศหนาวแน่ขับรถคนเดียวบนถนน ไม่รู้ละ <laughs>
เอาแหละครับทุกคน คืนนี้ ก็จะเป็นคืนที่หลอน เพราะวันนี้ ผมมาขับ รถ ที่เรียกได้ว่าถนนที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทยมีประวัติว่า มีคนขับมาที่นี่ แล้วไม่เคยออกจากที่นี่ไปอีกเลย เขาตั้งชื่อที่นี่ว่าคืนหลอนซ่อนทางเป็นถนนที่ ขับวนไปวนมา ไม่มีทางออก ไม่มีจุดจบ มีอยู่คืนหนึ่ง ชายผู้มีนามว่าชายเอคืนนั้นเขาได้ทำโอทีจนต้องกลับบ้านดึกทางอื่น มันจะทำให้กลับบ้านช้า ชายเอเลย ได้อาศัย ไปทางลัด แต่ทางนั้นมันทั้งเปลี่ยว แล้วไม่มีคน แล้วเป็นเส้นทางที่หลอน แต่ชายเอก็ยังไม่แคร์ เพราะกลัวกลับบ้านดึกแล้วเมียดุ ชายเอ ก็เลยเลือกที่จะกลับทางนี้ ตอนแรกชายเอก็ขับมาอย่างระมัดระวัง ขับไปได้สักพักไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชายเอไม่เอะใจอะไร เพราะว่าทางก็เหมือนปกติ แต่จู่ๆชายเอก็ได้สังเกตเห็นว่า เขานั้นได้ขับวนไปวนมาเส้นทางเดิม มากว่าหลายชั่วโมงแล้ว ชายเอ เริ่มที่จะเป็นกังวล
あのえっとこんにちはอุซุมากินารุโตะซาสึเกะเดสกะ วันนี้โซนที่ผมพามาดู เป็นโซนของลิงนะครับอ่า นี่ไม่ใช่ลิงธรรมดานะครับเรียกได้ว่า ลิงหลังคานะครับเพราะว่าจากที่ทุกคน จากที่ทุกคนเห็นแล้วลักษณะเด่นของมันก็คือมันจะชอบอยู่บนหลังคาเท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยดุไม่ทำร้ายมนุษย์เป็นมิตรต่อมนุษย์ทุกคนสามารถเอาอาหารให้ได้นะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงที่มันกำลังตั้งท่าถ้ามันทำท่าทางอย่างนี้แล้วก็มันกำลังตั้งท่าที่จะโจมตีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวหน่อยนะครับซึ่งเวลามันโจมตีสามารถทำให้คนบาดเจ็บได้ระดับปานกลางถึงตายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวเข้าไว้นะครับ แล้วลิงตัวนี้มีชื่อว่าจอห์นนี่นะครับเอาละทุกคนโบกมือทักทายจอห์นนี่หน่อย เย้ หวัดดีจอห์นนี่ เอาละ ตอนนี้เราก็รับชมกันเต็มที่แล้วเราไปกันอีกโซนนึงดีกว่านะครับขึ้นไปอยู่บนหลังคาทำเหี้ยอะไรโอ้ เลอะเทอะ เปิดเพลงต่อดีกว่า ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ หามีป้ายสองป้ายสามสี่นี่ ว้าว ว้าว โนบิตะ นี่แกทำบ้าอะไรของแกนะ บอกแล้วอย่าเล่นของเล่นของโดเรมอนมันของเล่นพี่เลนนี่มันไปย้อมตัวแล้วทำให้ตัวเองขายาวขึ้นหรอวะเนี่ย รู้อยู่นะว่าสเปคชิซุกะนะเป็นหนุ่มตัวสูงกล้ามบึ้งๆน่ะแต่มึงทำผิดทางแล้วโนบิตะ ไปเลยไปเลยมึงไปเลยมึงไปขอโดเรมอนเลยนะ แม่ ไม่ไหวเลยจริงๆไอ้หมอนี่ นั่นเพื่อนผมเองไอ้ตะมันมีแมววิเศษไง แหมไอ้นี่มันชอบหญิงคนนึงเออ ชื่อน้องชิซุกะจังนะ ไอ้ตะ ไม่ทำไมเนี่ย ขอไอ้มอนยัง โอ้อย่าร้องรู้อยู่ว่าน้องชิซุกะเขา เขาไม่ค่อยสนใจไอ้ตาแม่งมีพวกกูอยู่เข้าใจปะ เดี๋ยวปลอบใจเองนะโอเคปะไอ้ตาไอ้ตาเออมันเสียใจ ที่มันไปบอกรักน้องชิซุกะแล้วแบบเขาปฏิเสธ เออเขามีคนชอบอยู่แล้ว นะ แม่ไม่น่าเลยไอ้ตะเดี๋ยวคืนนี้ผมว่าผมต้องปลอบใจมันแล้วแหละอืม เรียกไอมอนมาด้วย ไอมอนแม่งชอบเอาของเล่นพี่เลนพี่เลนให้ไอตะ ไอตะแม่งก็เชื่อเล่น เฮ้ย ไอ้ตา โอ้โห แทนที่มึงจะลดไซส์นี่มึงเพิ่มไซส์ตัวเองอีกแล้ว เดี๋ยว ไอ้ตามมึงทำบ้าอะไรมึงตามกูเหรอ ไอ้ไอ้ไอ้ตา
なこといいな、できたらいいな、あんな夢こ。
ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเดินมาถนนเลย ไอ้เด็กเวร เฮ้ย โอ้ โอ้ ซอมบี้อ้าว เคลื่อนย้ายกาพริบตา ไอ้หมอนี่ สวยงามมากๆ แล้วทีนี้เราก็ต้องสังเกตอย่างอื่นแทน อย่างเช่นรถอย่างนี้ไงเด็กเขี้ย ว้ายขับดีๆดิวะ ขับดีๆไม่เป็นเลยไงวะ โอ้ไอชิบหาย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเห็น บ้าอะไรอยู่ข้างบนนั่นวะนั่นอะ ต่อฟ้าอย่าไปสนใจเลยครับคนบ้าครับผมคนบ้าอย่าไปสนใจอะไรมากมัน ก็เกิดขึ้นได้นะเออมันก็เจอคนบ้ากันได้นะแถวเนี้ยนะ แม่ ให้นี่เป็นญาติก็อย่าลืมมาเอาตัวไปด้วยนะมันอันตรายนะครับผมไปเล่นบนหินนั่นนะเออ หืม อะไร เสียงมันมีคนไล่ มีมีจริงๆมีรถตาม ไอ้เชี่ยมีรถตาม เฮ้ย มาดิมึงจะดีฟกูปะล่ะฮะกูดินักดีฟในตำนานเข้าใจปะโอ้พี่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 ขับรถเร็วไปหรือเปล่าพี่ขับรถเร็ว เอาดิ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  อ้าว ไม่ล้ม เป็นไงไม่ล้มเป็นยังไงล่ะ แล้วเป็นยังไงมันยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันยังไงล่ะแล้วมันยังไงกูไม่ล้มทำไม มึงลงดิมึงลงดิไอเด็กเขี้ยมึงลงดิ อ้าวโอ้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  มึงลงมาต่อยกับกูเปล่าต่อยกับกูเลยป่ะมึงต่อยกับกูเลยไหม ต่อยเลยไหมไอเวนต่อยเลยป่ะ มาตามกูมาตามกูมามึงตามกูมาเลย อ๋อ ทำไปได้ หืม เออ ยาย ยายจ๊ะ ผมไปส่งไหมยายหืม ยายตาขาวๆนะยายนะ ยายตาเดินแสงได้เลยเหรอยายเดินกระเพกกระปะอย่างงี้ยายเฮ้ย ยายจ๊ะ ยายยาย เฮ้ยยาย ทะลุรถกูได้ด้วยยาย ยายจ๊ะ ยายจ๊ะ ยาย ยาย ผมไปส่งไหมยายโอ้ยาย ยายเลือดเต็มเลยยายไปไหม หลงมึงยายกูไปแล้วโอเคปะ โอ้โหยายแกแม่ง ไม่รับความช่วยเหลือเลยวะ อะไร อะไร อะไรยายสปีดเหรอยายก็วิ่งตามแล้วแน่ๆเลยผมว่า ยาย ยาย เอ้ยยายแรงชนอืออือยายอ้าวหาย อ้าว ยายก็มาแค่นี้เหรอวะ เอาซะงั้น ยายจ๊ะ ยยาย หืม ไหนนี่ลบลบยาย ลบอียายอียายอียายยายโอ้โหโอ้โหโอ้โหรุนแรงยายแกชอบความรุนแรงยายยาย ยาย ยาย ดูแม่งดิ
ตอนพระอินทร์เจ้าจำแลงเป็นพราหมณ์เท่ามา
ยายขอไปด้วยหน่อยสิ ยายทนไม่ไหวแล้วนะ ยายวิ่งมา สิบกว่าปีแล้วยาย ปล่อยผมไปเถอะผมไม่เกี่ยวเหี้ยละ ยายเอ้ย คนสารามีคนสารามีคน สวัสดีครับพี่สาว ผมไปส่งเปล่าดึกๆอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวไม่ค่อยดีนะเป็นผู้หญิงแล้วอยู่ดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยคนเดียวไม่ค่อย ว้าว พี่ ไม่ใช่พี่แต่เป็นยายเหรอ ไปละไปละไปละไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละไม่รบกวนละชิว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  อยู่ใครอยู่มันนะต่างคนต่างอยู่ ใครพูดอะไรวะ มึงใครอ่ะ อ๋อ ไอพี่สาวเมื่อกี้นี่เอง <laughs> ลงรถกู กูไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย ไอ้สัส <laughs> เฮ้ยอย่า ไม่มาก่อน โอ้ย โอ้พี่ อย่าหลุดปากผม โอ้ยอย่าอย่าเลยอย่าเลยโอ้อย่าทำอย่างนี้ โอ้ยกูจะหลุดโค้งกูจะหลุดโค้งไหมเนี่ยกูจะหลุด หลบไปดิ กูรู้มึงทำให้กูผิดทางอีเวนไปละ <laughs> ไม่ได้แดกกันหรอก <laughs> ฉลาดกว่ามึง <laughs> อืมอุ้ยพี่ใช้ได้นะ พี่ใช้ลิ้นเก่งเลยอะ ไปแล้ววายวายไม่โดนลูกหลงวาย ว้า เป็นไง เช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าแล้วเป็นไงทีนี้โอ้โห easy easy บอกเลยว่า easy จะมีอะไรอีกวะตอนเช้าเนี่ยไม่มีอะไรแล้วแหละก็คงขับไปเฉยๆอะ ชิวๆแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะไปทางนี้แล้วก็ชิวๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงก็เช้าพงพงผีๆอะไรไม่มีอยู่จริงนะ เออสบายสบายแม่รถเราก็มียันอยู่ด้วยจะไปกลัวบ้าอะไรวะ อืมขับ เลนกลางไปเลย Yeah baby baby ในที่สุด พระอาทิตย์ก็ขึ้นมา ผมรอดแล้ว ผมได้รับความอบอุ่นจากแสงของพระอาทิตย์ บทเรียนนี้สอนผมว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นแปลกประหลาดให้เลี้ยวไปด้านซ้ายคือเหี้ยอะไรวะ <laughs> ว้าว ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเอาเรื่อง โดยเฉพาะการที่เจอจอห์นนี่ไอตะและยายสปีดไหนจะพี่สาวที่อยู่ในรถ <laughs> เจอหลายๆอย่างเลย นั่นแหละฮะสำหรับเกม Night Drive
คืนหลอนซ่อนทาง
จบกันไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า ว่าจะเจอกันในเกมอะไรนะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกสนานอย่างนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากทุก Subscribe เลยนะครับ เราจะไปถึงพันซับกัน Let's go บ๊ายบาย ไปละเด้อ
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hope